ตามกันต่อเรื่องของอดีตพระอาจารย์คมนะครับซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้ต้องหาแล้วครับ3คนด้วยกันก็คือนายวุฒิมา นายคมแล้วก็นางจุฑาทิพย์นะครับทั้ง3คนนั้นตอนนี้ก็ถูกแยกกันออกไปนะครับ2คนอยู่ที่เรือนจำกลางกทมอีกคนอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงจำได้ใช่ไหมครับเห็นบอกว่าเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมครับตำรวจนั้นจับเพิ่มอีก6คนด้วยกัน5คนเนี่ยเป็น5รัชชีอีก1เป็น1ฆราวาสครับทำหน้าที่อะไรเอาเงินเอาทองเอาอะไรต่างๆนานาเอาไปฝังอยู่บนภูเขาครับ เมื่อวานนี้ครับพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ครับผู้การตำรวจกองปราบเนี่ยได้มีการเอาทรัพย์สินเอามาโชว์ต่อหน้าสื่อมวลชนที่ยึดมาได้นะครับที่วัดป่าธรรมคีรีที่ปากช่องเนี่ยนะฮะ มูลค่า100 กว่าล้านบาทนะครับถ้ารวมกับของเดิมครับที่อยู่กับจุฑาทิพย์นะเงินสด50 กว่าล้าน นะในบัญชีอีก130 กว่าอีก180 กว่าล้านนี่ก็ปาเข้าไปจะ300 ล้านแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มีสมุนของอดีตพระอาจารย์คมอีก6คนที่โดนจับไปพระ5ฆราวาส1ครับนะ เอาข้าวของทรัพย์สินเคลื่อนย้ายจากกุฏิท่านเจ้าว่าไปเก็บที่รีสอร์ทบางส่วนไปฝังที่หลังเขาแบบนี้ทั้งหมดนะบอกว่าเป็นคำสั่งของอดีตพระอาจารย์คมครับ ผู้การบอกเราต่อนะครับหลังจากที่นายคมกับอดีตเจ้าว่าก็คือนายวุฒิมานะครับถูกจับกุมตัวไปเมื่อวันที่6พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับนายคมเนี่ยออกอุบายขอยืมโทรศัพท์ตำรวจอ้างว่าขอติดต่อกับญาติพี่น้องจะขอยาหยูกยารักษาโรคประจำตัวอะไรแบบนี้ เมื่อเจ้าหน้าที่ให้โทรศัพท์ไปแล้วกลายเป็นว่านายคมคนนี้โทรไปสั่งการพวกพอให้โอนถ่ายยักย้ายทรัพย์สินครับ ของกลางส่วนใหญ่เนี่ยนะท่านผู้การบอกว่าเป็นเงินสดพระเครื่องทองคำแท่งทองแผ่นอะไรแบบนี้เคลื่อนย้ายออกจากวัดตอนตี 3เมื่อวันที่7พฤษภาคมคือโดนจับวันที่6สั่งการไปปั๊บวันที่7พรรคพวกทำให้ทันทีครับ
พลาดนิดเดียวเนาะไม่น่าให้ยืมโทรศัพท์เลย แต่อ้างว่าเอาหยูกเอายามาไงแกป่วยเป็นงั้นเป็นนี่นะ
ตำรวจก็ต้องให้ถูกไหมคุณหนู
เออนะ
ใช่ไหมกลายเป็นว่าไปสั่งการอีก
อืม
ทีนี้เสร็จครับท่านผู้ชมครับนะฮะก็อย่างที่เราทราบกันว่าเอาไปฝังไว้ที่บนหลังเขาอะไรแบบนี้ครับแต่ว่าทีนี้เสร็จท่านผู้การตำรวจกองปราบบอกว่าทีนี้เสร็จวัดป่าธรรมคีรีเนี่ยพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากครับตั้ง37 กว่าไร่แบบนี้เราก็ไม่ทราบจริงๆว่าเขามีไปฝังไว้อีกหรือเปล่ามันเหมือนกับงมเข็มในมหาสมุทรอะไรแบบนี้ ยากในการตรวจสอบจริงๆถ้าเขาไม่บอกอย่างเงี้ยก็ต้องมีการสอบปากคำขยายผลกันต่อไป
น่าจะเป็นแบบแหวกหญ้าให้งูตื่นมาไม่รู้นะเพราะว่าหลังจากที่โทรไปใช่ปะบางส่วนน่าจะขนออกมาทันแต่บางส่วนอาจขนไม่ทันก็ต้องฝังดินไว้อะ
ต้องขยายผลต่อนะ
แล้วไม่รู้ไอ้รถเล็ดลอดออกมาเนี่ยเท่าไหร่นะ
ไม่น่าที่ทางท่านผู้การก่อนนี้ก็บอกว่าเอาที่ตรวจสอบได้ก่อนนะมันมีประมาณเท่านี้
เออ
เดี๋ยวมันน่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมากขึ้นไปอีกใช่ไหมคุณหนู
จริง อืม
ทีนี้เสร็จครับทางท่านผู้การบอกว่าก็เลยแจ้งข้อกล่าวหากับทั้งหมดนะครับก็คือเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริตนะครับแล้วก็หลักๆนะครับละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบรับของโจรนะครับเพราะฉะนั้นนะตัวเลขตอนนี้เกือบ300 ล้านบาทแล้วหน้าที่ตรวจสอบได้ ส่วนกรณีครับที่เจ้าหน้าที่นำตัวในคมไปสึกที่วัดบวรนิเวศนะครับและอีก3รูปเนี่ยสึกที่วัดสิริกมราวาสนะครับ แน่นอนนะ สำนักงานพระเลขาของวัดบวรนิเวศราชวรวิหารนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่และพระเลขาของวัดนั้นไม่ขอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับเป็นเรื่องของทางโลกแบบนี้แต่ให้ข้อมูลเพียงว่าวัดบวรนิเวศนั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะในคมนั้นหรืออดีตพระอาจารย์คมนั้นไม่เคยจำวัดหรือมาอยู่ที่นี่
ในกลุ่มบัวที่เขา พัน เกิดมีหนึ่งดอกขึ้นอย่างอัศจรรย์
แต่เคยเป็นอดีตนักเรียนของโรงเรียนวัดบวรหลังเรียนจบไปแล้วนะจะไปบวชหรือไปใช้ชีวิตอันนี้เป็นเรื่องของเขา
และเพิ่งจะมีนั่นเอง เจ้าของบัวใหญ่ มีความสุขความปลื้มใจมาก
ไม่เกี่ยวอะไรกับทางวัดครับทางวัดบวรชี้แจงออกมาอย่างชัดเจนครับ
นำเอาบัวน้อยนั้น
ทีมข่าวของเราครับก็ไปที่โรงเรียนวัดบวรนะครับซึ่งอยู่ติดกันเลยครับนะ
ซึ่งมีเพียงดอกเดียวแล้วก็เพิ่งเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์
ติดกับวัดบวรนะครับเราไปคุยกับนายแดงนายแดงเป็นเอาเป็นชื่อสมมุติก็แล้วกันนะครับเป็นอดีตนักเรียนนะครับ
ไม่ทราบที่มาที่ไป แต่เป็นเหตุปัจจัยที่นำความปิติสุข
ในฐานะศิษย์รุ่นพี่บอกแบบนี้ครับ
เขามาก มาถวาย
โรงเรียนวัดบวรนะครับเป็นโรงเรียนที่สอนเกี่ยวกับวิชาความรู้นะครับรวมถึงธรรมะแล้วก็ปริยัติธรรมส่วนใหญ่ก็จะมีนักเรียนที่เป็นฆราวาสแล้วก็พระเณรจากวัดต่างๆมาเรียนนะครับแม่ชีก็เข้ามาเรียนเอาวิชาความรู้
เล่าไปก็น้ำตาคลอไป ด้วยอำนาจของปิติ ที่แปลออกมา พลังจิตสำคัญ
สมเด็จพระสังฆราชก็พร่ำสอนให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีปฏิบัติตัวดีเป็นคนดีอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าทุกสิ่ง
เราตั้งใจให้มั่น ปาฏิหาริย์จะเกิด แต่ขอทำความเข้าใจ ปาฏิหาริย์จะเกิดได้เพราะอะไร
ทั้งวัดบวรก็ดีครับทางโรงเรียนชี้แจงก็ดีคืออันนี้เป็นความผิดส่วนบุคคลผมต้องชี้แจงให้เลยครับเพราะผมก็บวชเรียนที่วัดบวร
อะไรทำให้ปาฏิหาริย์เกิด ปาฏิหาริย์จะเกิดไม่ใช่เพราะการ
เป็นความผิดหรือเป็นความ
อ้อนวอนขอ
การกระทำของส่วนบุคคลทางวัดกับทางโรงเรียนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ปาฏิหาริย์เกิดจาก
และในคมนะฮะมีประวัติที่
ความเพียรของมนุษย์
เรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ก็จริงนะครับนะ
ความเพียรนั่นแหละจะก่อ
แล้วก็เขายืนยันนะครับว่าไม่เกี่ยวอะไรกับทางวัดกับทางโรงเรียนเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เขาโดนจับกุมตัวไปนั้นก็ถือว่าเขาได้ชดใช้ในสิ่งที่เขากระทำลงไปและในฐานะรุ่นพี่นะครับเขาก็ช็อกอยู่เหมือนกันเรียน ที่วัดที่โรงเรียนวัดบวรนะครับที่มีการสอนพระพุทธศาสนาอะไรแบบนี้แต่เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่านายคมจะทำตัวแบบนี้ลองฟังกันดูครับ
อย่างรุ่นของพระคมเนี่ยคุ้นหน้าคุ้นตาไหม
ไม่คุณหรอกมันเยอะผมจำไม่ได้หรอก
ครับ
ถ้าเกิดเขาบวชพระเขาก็ต้องเรียนนู่น
ก็คือตุก
เรียนตึกสวเห็นปะล่ะตึกสว
แต่ถ้าเป็นฆราวาสเป็นเด็ก
ฆราวาสเรียนนี่โรงเรียนไม่เกี่ยว
พวกแม่ชีเรียนกลุ่มไหน
แม่ชีเนี่ยตึกเนี่ย
ตึกเดียว
นี่เนี่ยตึกเนี่ย
คือแยกกัน
เขาเลิกไปแล้วมั้งแยกไม่เกี่ยวครับ
เรียนการสอนเรื่องประเด็นธรรมเรื่องของเรื่องธรรมะเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือเขาสอน
อันนี้ดีอยู่แล้ววัดบวรเขาดีอยู่แล้ว
ครับ
ขึ้นชื่อสังฆราชองค์เก่าท่านไม่เคยมีมลทินและ สังฆราช แต่ละองค์ท่านเป็นหม่อมราชวงศ์สืบทอด
แต่พอพูดถึงโทษทีอันนี้มันเรื่องตัวบุคคลถูกไหม
ใช่ ตัวบุคคลไม่ได้เกี่ยวผมไม่รู้ว่าศึกที่ไหนรู้ว่าเก่านั่นแหละเขาประสานมาว่าจะมาฝึก ศึกที่นี่แต่ผมไม่รู้ว่าพระองค์เนี่ยมาบวชที่นี่หรือมาเรียนที่นี่เปล่าผมไม่รู้ เขาแอบอ้างอะไรก็ได้ใช่ป่ะใครไม่รู้
ท่านผู้ชมครับเช่นเดียวกับวัดป่าบ้านตาดนะครับซึ่งปัจจุบันใช้ชื่อว่าวัดเกศรศรีระคุณครับที่อุดรธานีครับลูกศิษย์เขาก็ยืนยันนะครับบอกว่าพระคมหรือว่านายคมนั้นไม่ใช่ศิษย์ของหลวงตามหาบัวนะครับเนื่องจากว่าไม่เคยบวชที่วัดแห่งนี้มาก่อน นะครับส่วนแม่ชีดวงกมลครับท่านอายุ 80 ปีแล้วนะครับท่านก็บอกกับเรานะครับบอกว่า คุณแม่เนี่ยบวชชีอยู่ที่วัดแห่งนี้มา10 กว่าปีแล้วแล้วก็อยู่ติดกับแม่ชีจันดีเลยนะกุฏิเนี่ยนะครับซึ่งแม่ชีจันดีโลหิตดีก็เป็นน้องสาวของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับเอาละแม่ชีดวงกมลบอกเรานะครับว่าเคยเห็น พระอาจารย์คมตอนเป็นฆราวาสตอนนั้นแต่งชุดนักศึกษามาแล้วก็มากราบแม่ชีจันดี1 ครั้งส่วนที่อ้างว่าได้มีการศึกษาธรรมะจากแม่ชีจันดีอันเนี้ยก็คงจะเป็นเพราะเขาศรัทธาเลื่อมใสอะไรแบบเนี้ยอันนี้ใครก็พูดได้ใครก็กล่าวอ้างได้แต่ว่าถ้ามาบวชเรียนกันแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันไม่มี
สมัยก่อนนะคะ กุฏิท่านอยู่ตรงนั้นนะคะ ตอนสมัยเขาเรียนอยู่ค่ะหลายปีแล้ว เขา
ส่วนที่มีการกล่าวอ้างนะครับว่าจะมีการสร้างเจดีย์แม่ชีจันดีที่วัดป่าบ้านตาดนะครับวันนี้แม่ชีดวงกมลบอกกับนักข่าวของเรานะครับ
ไม่ได้ เป็นลูกศิษย์ลูกหาที่วัดนี้ค่ะ เพราะว่า วัด เนี่ยที่พระตรงไหนดังๆเนาะคนก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาเคยไปเคยมาแต่ไม่ใช่ค่ะ
ท่านบอกว่าอันนี้ไม่มีนะ ในคมอาจจะไปสร้างที่วัดของตัวเองเพราะฉะนั้นข่าวที่มันปรากฏออกมาที่โทรทัศน์ทุกช่องเลยนะครับบอกว่าเห็นข่าวแล้วก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะที่กล้าบังอาจอมเงินวัดยักยอกเงินวัดแบบนี้
เมื่อวานนักข่าวเขาก็มา เขาบอกว่า เขาก็ให้ข่าวไปอย่างนี้แหละค่ะ ไม่ได้เป็นลูกศิษย์ที่นี่เขามาตั้งแต่เขาเรียนหนังสือ
นะครับ คงเพราะเขายังคงมีความโลภอยู่กิเลสก็ยังคงตัดไม่ขาดแบบนี้เพราะฉะนั้นนะตามหลักของพระพุทธศาสนานะครับกรรมใดใครก่อ
นุ่งเกงขาสั้น เราเคย เขาก็มากันเยอะแยะ แต่นี้ก็ตรงไหนมีชื่อ
คุณต้องรับผลกรรมนั้นไปด้วยเอาลองฟังกันดูครับ
ท่านมาตอนไหนอะคะ
ตอนสมัยเขาเรียนอยู่ค่ะหลายปีแล้ว
อืม
เขาไม่ได้มาเป็นลูกศิษย์ลูกหาที่วัดนี้ค่ะ เขาไม่ได้มาตั้งนานแล้ว ตั้ง เป็น10-20 ปีแล้วคนเขาบอกว่าสมัยเขาเรียนอยู่เด็กๆนู่นมาหาคุณแม่จันดีเฉยๆ
อืม
ตั้งแต่บวชเป็นพระไม่เคยเห็นสักทีหรอกค่ะ
ทราบข่าวไหมคะว่าทางพระคมเองเนี่ยมาขอเหมือนมาขอสร้างเจดีย์
ไม่ค่ะ
แม่ชีจันดีอะ
ไม่มีเขาไม่ได้สร้างหรอกที่นี่ไม่อนุญาตหรอก ที่นี่มีหลวงพ่อสุธรรมหลวงพ่อสุใจหลวงตามหาบัวอย่างเงี้ยเขาเป็นพระที่ ไม่ได้เอาอย่างเงี้ย
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่วัดป่าธรรมคีรีที่ปากช่องนครราชสีมาครับเมื่อวานนี้ทีมข่าว ได้รับอนุญาตให้เข้าไปภายในวัดแต่ว่าส่วนหน้าเท่านั้นนะฮะก็ไปคุยกับคุณกุ๊กไก่นามสมมุติครับเป็นอุบาสิกาในวัดแห่งนี้นะฮะบอกกับทีมข่าวบอกว่าโอ้ทุกอย่างในวัดยังปกติดีนะแม้ว่ากำลังจะมีข่าวไม่ดีหรืออะไรก็ตามแต่นั่นแหละที่เกิดขึ้นวัดป่าแห่งนี้เป็นดินแดนแห่งธรรมะธรรมะก็ยังหอมกรุ่นอยู่ นี่คุณกุ๊กไก่ว่างั้นนะ กรณีพระอาจารย์คมก็ยอมรับว่าตกใจแหละที่เป็นข่าวแต่ก็ต้องยอมรับถึงความเป็นไปให้ได้ตอนนี้พระวินัยโมลีนะฮะมารักษาการเจ้าอาวาสวัดป่าธรรมคีรีแต่ว่าไม่จำพรรษาที่นี่นะก็มั่นใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ว่างั้นลองฟังดูครับ
ถามนิดนึงอันนี้มีผลกับความรู้สึกเราไหม
ถ้าถามว่าไม่มีเลยมันก็โกหก มีแต่เข้าใจ มีแต่เข้าใจและยอมรับ เท่านั้นเอง มีแล้วก็ เขาเรียกไม่ฟูมฟาย ไม่ไปหาเหตุไม่ไปหาผล รอการพิสูจน์เพราะว่าพระพุทธเจ้าสอนนะเนาะอย่าเชื่อใคร ให้พิสูจน์ด้วยตัวเราเอง แม่พิสูจน์มา10 ปีแล้วกับการปฏิบัติธรรม แม่มีความเย็นเนาะแม่ไม่มีความร้อน จะวุ่นวายขนาดไหนก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องข้างนอก เพราะว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้อย่างนั้น ให้อยู่กับตัวเองไม่อยู่กับอย่างอื่น เพราะ เราทำความให้แจ้งกับเราเนาะเท่านั้นเองทุกอย่างยังเป็นปกติครับไม่มีใครแตกหักแตกขาดไปไหนเลย
ก็ยังสามัคคี
ยังสามัคคีกันอยู่เพราะทุกคนรักวัดค่ะ
ส่วนทนายรณรงค์แก้วเพชรครับประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมครับบอกว่าเงินที่ตำรวจยึดมาได้ต้องเอาไปแยกนะว่าเป็นเงินวัดเงินพระ นะฮะหรือว่าได้มาส่วนตัวหากเป็นเงินที่มาส่วนตัวผู้ที่เอามาคืนก็คือวัดแล้วก็ญาติโยมที่ถูกพระอาจารย์คมหลอกลวงอย่างเช่นบอกว่าจะเอาเงินไปสร้างอุโบสถแต่เก็บเข้ากระเป๋าไว้ส่วนตัวอันนี้ถือว่าโทษทางอาญาในคดีฉ้อโกงญาติโยมเนี่ยต้องไปแจ้งความนะ ญาติโยมต้องไปแจ้งความก่อนเป็นเจ้าทุกข์ก่อน นะขั้นตอนการขอคืนเงินทางวัดก็ต้องติดต่อกองปราบนะส่วนลูกศิษย์ญาติโยมที่เสียหายก็เอาหลักฐานไปร้องกองปราบพิสูจน์ให้ทราบว่าเงินที่ ให้ไปถวายไปเนี่ยมันเป็นยังไงยังอยู่ไหมแต่หากเก็บไว้ส่วนตัวก็สามารถไปแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ขอเงินคืนได้เหมือนกัน
ผู้เสียหายเยอะเลยทีนี้
เยอะเลย
อยู่ที่ว่าโยมจะแจ้งความไหมแล้วก็วัดก็เป็นผู้เสียหายด้วยนะ
อืม
เพราะอมเงินวัดไง
อืม
โอ้ยพระพยอมนี่พูดได้เด็ดมากเลยเวลาเทศแต่ละทีมีคนไปถามพระพยอมเหมือนกัน
เหรอ
เปรียบเทียบอย่างนี้เลยนะอดีตเราเคยมีข่าวแบบพระรวย ไม่ว่าจะอมหรือไม่อมแล้วแต่นะ <laughs> ไม่ว่าเป็นอดีตพระเนนคามอดีตพระยันตานี่พระพยอมพูดเอง นะคะยังร้ายไม่เท่าปัจจุบันที่เป็นข่าวนี้เลย เพราะว่านี่เป็นพระดี ปฏิบัติก็ดีเทศก็ดีประวัติก็ดีแต่อับปรีในวงการสงฆ์
ประวัติดี
พระพยอมพูดแบบนี้เลย
ส่วนใหญ่พระพยอมท่านออกมาพูดแล้วท่านจะพูดแบบตรงไปตรงมา
ใช่
แล้วแบบว่าเจ็บจี๊ดเลยล่ะ
ใช่
อืม
นี่คือไม่ค่อยเห็นพระพยอมพูดแรงขนาดนี้มาก่อนนะเวลามีข่าวเกี่ยวกับพระอะค่ะ
อืม
นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนบุคคลจริงแต่หลายคนเขาก็บอกว่าจริงๆเราไปโทษพระที่ไม่ดีอย่างเดียวไม่ได้ความเข้าใจของฆราวาสต้องเข้าใจให้ถูกก่อนนะถ้าฆราวาสเข้าใจให้ถูกว่าเวลาทำบุญบุญคืออะไรอ่ะ
อืม อืม
พระก็ อมตังโยมไม่ได้อ่ะถ้าฆราวาสไม่หมั่นมัวแต่จะถวายเงินถวายเงินถวายเงินน่ะ
อืม
ถวายทองด้วยนะ
ถวายทองด้วยนะคะต้องเข้าใจให้ถูกก่อนอยู่ที่ฆราวาสเหมือนกันนะคะ
เหมือนแพรรี่ไงแพรรี่บอกว่าโอ๊ยเงินน่ะไม่ได้เอาหรอกแต่โอนให้น้องสาวส่วนทองเอาไปฝังดิน
ครับ
ใช่ใช่ไม่ได้จับเงินโดยตรง
เออ